พืชพี่เลี้ยงถามว่ามีความจำเป็นมากไหม บางเขตจำเป็นมาก บางเขตถ้าปลูกตรงฤดูกาลเช่นอาจจะประมาณเดือนมิถุนายนกรกฎาคมช่วงฤดูฝนเข้า ทางจันทร์ทางตราดเองไม่จำเป็นก็ได้ นะครับแต่เมื่อไหร่ที่เราปลูกในหน้าแล้ง จำเป็น อันนี้จำเป็นเลยเพราะกล้วยเองเนี่ยถ้าสองปีแล้วเราก็ตัดออก นะครับสังเกตดูว่ารอบๆเนี่ยเรายังไม่แต่งตอนนี้เราแต่งแล้ว แปลงนี้ทำไมถึงต้องปลูกกล้วยแบบมโหฬารเลยหนึ่งร้อนมากร้อนลมแรงอันนี้อยู่โป่งน้ำร้อนนะครับจันทบุรีเนี่ย ถ้าพูดไปถึง อำเภอท่าใหม่อำเภอเขาคิชกูฏ อำเภอขลุงพวกนี้ความชื้นเยอะมาก แต่ถ้าพูดถึงแก่งหางแมวความชื้นน้อยเหมือนกัน ถ้าไปดูทางแก่งหางแมวเนี่ยเขาจะปลูกเพื่อพี่เลี้ยงเหมือนกัน แต่ถ้าทางโซนๆติดทะเลความชื้นเยอะๆลงเขาเกลือไปนี่ลงจากโป่งน้ำร้อนไปนี่ไม่มีปัญหาถ้าปลูกตรงฤดูฝนนะครับ แต่แปลงเนี้ยเราเตรียมแปลงกันเมื่อกุมภาเนื่องจากว่าหกร้อยเจ็ดสิบไร่นี่เราก็ระดมกันยกล่องสร้างแหล่งน้ำติดตั้งระบบเนี่ยเราก็ปลูกพืชพี่เลี้ยงก่อนคือกล้วย จริงๆมันมีข้าวโพดด้วยครับข้าวโพดมันตายไปแล้วเพราะมันจะขึ้นเร็วกว่า ข้าวโพดนี่มันอยู่ได้ประมาณสามเดือนอ่ะสองเดือนกว่าๆ แล้วกล้วยมันก็จะตามมา แต่แปลงที่กล้วยไม่เยอะพี่ก็จะปลูกข้าวโพดอีกรอบสองเหมือนกัน เพราะมันต้องช่วยครับมันมันมันร้อนมากและลมแรงมาก นี่เราไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้นะในโป่งน้ำร้อนนะ โป่งน้ำร้อนที่ว่าอยู่ติดชายแดนเขมรนะแต่ถ้าโป่งน้ำร้อนที่อยู่บนเขาบนอะไรมันก็อีกแบบหนึ่งบรรยากาศอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นพืชพี่เลี้ยงมีความจำเป็นถามว่า บางคนปลูกอะไรมั่งที่เห็นเห็นเนี่ยที่ง่ายสุดคือที่พี่ใช้นะก็คือข้าวโพดข้าวโพดอาหารสัตว์เรานี่แหละ ใช่ไหมครับปลูกให้มันเขาช่วยบังแดดบังลมก่อนพอเขาตั้งต้นได้สักหกเจ็ดเดือนขึ้นไปเนี่ย เราค่อยปล่อยออกไป ถามว่าถ้าไม่ปลูกพืชพี่เลี้ยงไม่ปลูกพืชพี่เลี้ยง คุมสแลนอะไรได้ไหมเรามองว่ามันจะมันมันเปลืองกว่าพวกนี้อีกพวกนี้ขายมีรายได้นะอีกไม่กี่เดือนก็ออกลูกแล้ว ขายได้เพราะแปลงเราก็เป็นตัวอย่างอยู่เราขายได้เดือนเป็นหมื่นเหมือนกันนะแค่ไม่กี่ไร่อะ แล้วหน่อพวกนี้ก็ขายได้อีก แล้วปลูกข้าวโพดข้อดีอีกอย่างที่เรามองคือเมื่อไหร่ที่ข้าวโพดมันตายมันมีรากแทงลงไปเนี่ยรูพุนน้ำมันจะมี ถูกไหมฮะนี่เรานี่แปลงนี้เราเริ่มตัดออกแล้วสางแล้ว ถ้ามองข้างๆยังยังยังบางร่องเรายังไม่ได้แต่งนะครับ ยังไม่ได้แต่งแต่ต้องมันมีข้อเสียอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะปลูกพืชปลูกกล้วยเนี่ยถ้าลมแรงๆมากหน้าฝนต้องเตรียมตัว บางทีมันหักใส่ใส่ทุเรียนเรา มีของพี่มีต้นหนึ่ง จากสี่ร้อยกว่าต้นมันมีอยู่ต้นเดียวมันล้มเพราะนั้นสังเกตต้นไหนเป็นเอียงออกก็ไว้อันไหนเอียงเข้าตัดไปเลย ดีกว่าปล่อยให้โล่งครับที่นี่นะปลูกทุเรียนนะ อ่าเราเริ่มปลูกอันนี้แปลงนี้ปลูกสิบห้ามิถุนา เราเริ่มปลูกนี่แรงร้อนมากกังวลมากพอฝนมาให้สักพักหนึ่งมีหญ้าขึ้นเรามีรูปอยู่ เราเห็นหญ้าเต็มพื้นที่เราแฮปปี้มาก เราซึ่งว่าหญ้าก็ไม่ขึ้นแล้วตอนแรกแต่ตอนนี้เราก็บรรยากาศมันก็เริ่มเปลี่ยนไป ถ้าพูดศัพท์นั้นก็คือว่าเราก็ปรับสภาพให้เขาอะปรับสิ่งแวดล้อมที่ดีให้เหมาะแต่ต่อการเจริญเติบโตของเขา